กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะฮะสำหรับปากตลาด
ฉันกำลัง SMS คุยกับ
คุณผู้ชม
ไม่ใช่ SMS สิ Twitter เพราะว่าหลายคนเขาตื่นเช้าเราก็เลยงงๆว่าตกลงนอนกันหรือยัง
ทวิตเตอร์ เมื่อคืนเค้กนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนนะ
เหรอทำไมนอนดึก
ทำงาน
จริง
ใช่ทำงาน
จริงทำไมตัวลายมาเชียว
ยุงกัด อย่าซูมนะแบบตัวลายมากอย่างว่าลาย
เป็นจุดๆอะระวังนะเค้กเธอต้องระวังไข้เลือดออก
จะเป็นไข้เลือดออก
เข้าป่งเข้าป่าก็ต้องระวังเนี่ย
อ่ะ
ไป
มาที่เทศกาลกันบ้างนะฮะเทศกาลตรุษจีนแน่นอนต้องพูดถึงนะฮะจะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์จ้านครสวรรค์ เขาจะมีงานนะฮะวันที่ 24 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ปีนี้แหละจะมีงานตรุษจีนนครสวรรค์ต้นกำเนิดเจ้าพระยาสืบสานศรัทธาแดนมังกร
มีทุกปี
98 ปี
อุ้ย98 ปีแล้ว
ใช่นะฮะงานจะจัดที่ถนนสายสำคัญในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมันเป็นงานประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ที่เมืองนครสวรรค์จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีแหละในช่วงของเทศกาลตรุษจีนแล้วก็ไฮไลท์สำคัญของการจัดกิจกรรมนะฮะจะพาไปชมขบวนแห่ประเพณีอันยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังรัชดาลัยอลังการกว่า 24 ขบวนมีขบวนแห่เจ้านะขบวนแห่ประเพณีอันยิ่งใหญ่สักการะองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่และก็เทพเจ้าทุกพระองค์มีมหกรรมแสดงสินค้าของดีเมืองปากน้ำโพจาก 15 อำเภอเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยไปได้เลยนะฮะรวมถึงมีการแสดงบนเวทีกลางจาก 15 อำเภอด้วย
แต่ที่ฉันสนใจก็คือวันที่ 31 จนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์การแสดงจากต่างประเทศ
มีอะไรฮะ
เป็นการแสดงจากมองโกเลียการซูและกวางสีจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
นึกถึงพวกเนี้ยพวกมองโกเลียพวกการซูพวกกวางสีเนี่ยเคสจะนึกถึงการแต่งตัวที่มีสีสัน
ใช่
อลังการแล้วเวลาเขาเล่นแล้วเขาจะแบบ คือเราดูแล้วเราจะตื่นตาเราจะตื่นเต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าว่างนี่ไปได้เลยนะฮะตั้งแต่ 24 มกราคมที่ผ่านมาเนอะวันนี้ 27 ละผ่านมา 3 วันละจะมียาวไปจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์เลยทีเดียว
ก็วันศุกร์ไงศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปดูกันเป็นวันเที่ยวพอดี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เป็นวันเที่ยว
ก็ไปเลยขับรถไปใกล้นิดเดียว
จ้ะ
ใกล้ใกล้เชียงใหม่นิดเดียว
นี่พูดแบบคนกรุงเทพเลยนะ <laughs> เขาดังมากตรุษจีนนครสวรรค์แล้ว
ใช่
มีประกวดธิดาอะไรน่ะเจ้าแม่อะไรน่ะสวยเชียว
นะ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Facebook ก็ได้นะฮะ facebook.com/ปากน้ำโพ Chinese New Year
จ้ะ
หรือว่าจะโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ที่ 089703 5379
ส่วนใหญ่เขาไม่โทรหรอกเขาไปกันเลย
ใช่เพราะโทรไปไม่ติดโทรไปมีคนรับให้เบอร์มาแต่ไม่เคยมีคนรับ
<laughs>
ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่เขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่อะไรเนี่ยของทางด้านน่าจะเป็นทางด้านของรัฐวิสาหกิจหรือเปล่าหรือเป็นราชการหรือเปล่าแต่ว่าโทรไปไม่ค่อยติดเลย
<laughs> เดี๋ยวนี้อบต.มีพลังอย่างที่พูดทุกวันก็คือถ้าสนใจจะไปไหนก็ไปหาข้อมูลกับอบต.อบจ.ดีที่สุดนะคะ
ถูกต้อง
เอาละค่ะช่วงสุดท้ายของปากตลาดนะคะเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมเพื่อนๆเราลูกๆเรา
ที่ไหน <laughs>
<laughs> อยู่นู่น
สตูดิโอดาวทาวน์เลยนะฮะอยู่ที่สาทรนี่นะฮะ
นั่นไง ไปนั่งอะไรกันริมถนนแล้วน่ะหนาวไหมน่ะ
เขาโบกมือทักทายกันแล
ส้วัสดี
ว วันนี้นะฮะรายการข่าวค้นรับอรุณต้อนรับคุณผู้ชมอยู่ที่สตูดิโอดาวทาวน์ที่สาทรนะฮะดูสิไปกันตั้งแต่ตี 3ตี 4
มีคุณปรัชญาคุณพัฒน์
มีคุณกระแต
คุณทิวาพ ร
แล้วคุณ
คุณเทพกิจ
ชายแล้วนะฮะหน้าตาแฉลมแช่มช้อย
อะไรของเขา อะไรของเขา
เดี๋ยวจะชมได้นะฮะตั้งแต่6โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง8โมงเช้าเนี่ยนะสำหรับข่าวค้นรับอรุณรายการต่อจากเราเดี๋ยวถือว่าเป็นเพื่อนบ้านกัน
ใช่ เขาก็จะเตรียมข่าวร้อนแรงเมื่อวานนี้ใครที่ติดใจในประเด็นทางการเมือง
ใช่คุณสุทินโดนยิงใช่ไหมฮะเดี๋ยวก็ต้องไปสอบถามแล้วรวมถึงไปติดตามข่าวด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากอะไรแล้วใครเป็นคนยิงรวมถึงการออกหมายจับต่างๆด้วยนะฮะการออกหมายจับแกนนำกปปส.การออกหมายจับเหล่าศิลปินดาราที่ขึ้นบนเวทีม็อบต่างๆ
และวันนี้นะคะเป็นวันที่เขาเตรียมที่จะขอพื้นที่คืนจากการชุมนุมหลายๆจุดเพราะฉะนั้นอีกสักครู่เขาจะวิเคราะห์ให้รวมถึงดูยาวเลยกับเก็บตกจากเนชั่นจ้า
ใช่ ใช่การขอคืนพื้นที่คืนวันแรกจะเริ่มต้นที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปว่าการเจรจาจะเป็นอย่างไรเพราะว่าทางรัฐบาลให้เวลาคิด24 ชั่วโมง
มันเกิดแล้ว
นะอ่ะวันนี้เราสองคนรวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนแล้วขอลาคุณผู้ชมทางวิทยุด้วยนะฮะ FM 102.0 กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องรัก
สวัสดีป้า
我的亲朋好友啊，现在过得还好吗？房子车子有了吗？身边是否有个他？不要再去烦恼啦，快点去买皮宝马，马上有美丽洋房，剩女再也不愁嫁。马上马上马上有。